เศรษฐา ไม่ก้าวก่ายโผทหารเชื่อผบ.เหล่าทัพจัดการได้เน้นความเป็นธรรมเหมาะสมกับงาน เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังพบกับผู้นำเหล่าทัพในการบันทึกเทปอาเศียรวาทถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่สถานีวิทยุแห่งประเทศไทย เอ็น บี ที เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมว่าไม่ได้พูดคุยถึงการจัดทำบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพล เนื่องจากจะมีการเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนเลย คุยกันแต่เรื่องปัญหายาเสพติด โดยในเรื่องการโยกย้ายเป็นเรื่องของผู้บัญชาการเหล่าทัพที่ท่านบริหารจัดการอยู่แล้ว ท่านทราบบุคลากรที่เหมาะสมว่าใครควรได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือโยกย้ายตำแหน่งตนไม่เคยก้าวก่ายเรื่องพวกนี้ เมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นผู้นำโผทหารเข้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมจะช่วยดูด้วยหรือไม่หรือจะมอบหมายให้นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้ดูเพียงคนเดียว นายเศรษฐากล่าวว่าตนเชื่อว่ามีคณะกรรมการสภากลาโหมอยู่แล้วซึ่งทุกท่านคงมีการพูดคุย และเชื่อว่าทุกคนต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกน้องตนเองหมด เมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีคำนึงถึงเรื่องรุ่นนักเรียนเตรียมทหารว่าจำเป็นต้องเป็นรุ่นเดียวกัน หรือคละรุ่นได้นายเศรษฐากล่าวว่า ไม่มีผมไม่เคยมองเรื่องพวกนี้เลยเอาบุคคลที่เหมาะสมก็แล้วกันจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือรุ่นเดียวกัน เชื่อว่าฝ่ายความมั่นคงเขาก็มีความตั้งใจจริงที่จะเอาคนที่ทำงานมาอยู่ในตำแหน่งที่เขาวางไว้